หากคุณชื่นชอบข่าวสารที่ถูกต้อง รวดเร็วและน่าเชื่อถือ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเรา และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากประเทศไทยและทั่วโลก รับชมวิดีโอจนจบเพราะช่วงท้ายเรามีข้อมูลสำคัญและข้อสรุปดีๆที่คุณไม่ควรพลาดสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อน ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการทำความเข้าใจสถานการณ์ดังกล่าวจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน โดยยึดหลักข้อเท็จจริงเหตุผลและความปรารถนาดีต่อประชาชนของทั้งสองประเทศเป็นศูนย์กลาง ท่าทีของประเทศไทยที่เรียกร้องให้กัมพูชาประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียดอย่างหนักนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงจุดยืนทางทหารหรือการเมืองเท่านั้น หากแต่สะท้อนถึงกรอบความคิดด้านความมั่นคง การปกป้องอธิปไตยและความพยายามหลีกเลี่ยงการขยายความรุนแรงให้บานปลายจนกระทบต่อชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ประเทศไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ยาวนาน ทั้งในมิติของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมประชาชนตามแนวชายแดนมีการพึ่งพาอาศัยกันในชีวิตประจำวันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการเดินทางหรือความสัมพันธ์ระดับครอบครัว ดังนั้นเมื่อเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดหรือการปะทะใดๆขึ้นผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในระดับรัฐหรือกองกำลังเท่านั้น แต่ส่งผลโดยตรงต่อความเป็นอยู่ ความปลอดภัยและจิตใจของประชาชนจำนวนมากการที่ประเทศไทยแสดงท่าทีเรียกร้องให้มีการหยุดยิง จึงสามารถมองได้ว่าเป็นความพยายามหนึ่งในการหยุดยั้งวงจรความรุนแรง และสร้างเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธี ในมุมมองของประเทศไทย การเรียกร้องให้กัมพูชาประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวมีที่มาจากการประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงและข้อมูลที่ฝ่ายไทยได้รับในช่วงเวลานั้น รัฐบาลไทยมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการปกป้องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของประชาชนเมื่อมีการรับรู้หรือประเมินว่ามีการใช้กำลังหรือการเคลื่อนไหวที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ การแสดงจุดยืนที่ชัดเจนย่อมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามการเรียกร้องดังกล่าวไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยปฏิเสธการเจรจาหรือสันติภาพ ตรงกันข้ามจุดยืนนี้ถูกสื่อสารควบคู่ไปกับการย้ำถึงความสำคัญขององค์การเจรจาทางการทูต การใช้กลไกทวิภาคีและการแก้ไขปัญหาภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ สิ่งสำคัญที่ควรทำความเข้าใจคือคำว่า หยุดยิง ในบริบทนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำสั่งทางทหารแต่เป็นสัญญาณทางการเมืองและการทูตที่แสดงถึงความตั้งใจในการลดระดับความขัดแย้ง การหยุดยิงสามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการสื่อสาร ลดความหวาดระแวง และเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายสามารถหันหน้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าการใช้กำลัง ประเทศไทยในฐานะประเทศที่ให้ความสำคัญกับหลักสันติวิธีมาโดยตลอด ย่อมตระหนักดีว่าความขัดแย้งทางทหารไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง และความสูญเสียมักตกอยู่กับประชาชนเป็นอันดับแรก อีกประเด็นหนึ่งที่ควรพิจารณาคือ บริบททางประวัติศาสตร์ของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีความซับซ้อนและยาวนานพื้นที่บางส่วนมีการตีความแผนที่และเส้นเขตแดนแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ปัญหาเหล่านี้ต้องการการจัดการอย่างรอบคอบ ใช้ความอดทนและอาศัยกระบวนการทางกฎหมายและการทูตมากว่าการเผชิญหน้าด้วยกำลัง การที่ประเทศไทยเลือกใช้การเรียกร้องหยุดยิงเป็นหนึ่งในมาตรการ จึงสามารถมองได้ว่าเป็นการพยายามดึงสถานการณ์กลับเข้าสู่กรอบการแก้ไขปัญหาอย่างสันติและเป็นระบบ ในด้านบวกการแสดงจุดยืนของไทยยังเป็นการสื่อสารไปยังประชาคมระหว่างประเทศว่า ประเทศไทยให้ความสำคัญกับความมั่นคงควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสันติภาพในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่ให้ความสำคัญกับหลักการไม่ใช้ความรุนแรง การเคารพอธิปไตยและการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติตามกรอบของอาเซียนการที่ประเทศไทยย้ำถึงการหยุดยิงและการลดความตึงเครียด จึงสอดคล้องกับจิตวิญญาณของความร่วมมือในภูมิภาค และช่วยลดความกังวลของประเทศเพื่อนบ้านและนักลงทุนระหว่างประเทศ นอกจากนี้การเรียกร้องให้หยุดยิงยังสะท้อนถึงความห่วงใยต่อผลกระทบด้านมนุษยธรรม การปะทะกันตามแนวชายแดนมักนำไปสู่การอพยพของประชาชน การหยุดชะงักของเศรษฐกิจท้องถิ่น และความยากลำบากในการดำรงชีวิตของผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีรายได้น้อยการลดระดับความรุนแรงจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม การฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่และการสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา ในขณะเดียวกันการทำความเข้าใจท่าทีของกัมพูชาก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ทุกประเทศย่อมมีมุมมองและข้อมูลของตนเอง การสื่อสารที่ไม่ครบถ้วนหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอาจนำไปสู่การตีความที่แตกต่าง การสร้างช่องทางการสื่อสารที่ชัดเจน โปร่งใสและต่อเนื่องระหว่างสองฝ่ายจึงเป็นกุญแจสำคัญในการลดความตึงเครียด การเรียกร้องหยุดยิงสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการดังกล่าว หากทุกฝ่ายเลือกที่จะใช้โอกาสนี้ในการหันหน้าเข้าหากันด้วยความจริงใจ สำหรับประชาชนไทยการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของสติและการพิจารณาอย่างรอบคอบ ข่าวสารในยุคปัจจุบันสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และบางครั้งอาจขาดบริบทหรือความสมดุล การรับข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และการหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังหรือความแตกแยก จะช่วยสนับสนุนบรรยากาศที่เอื้อต่อสันติภาพมากขึ้น การแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์และเคารพซึ่งกันและกัน เป็นพลังสำคัญที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการลดความขัดแย้งได้ โดยสรุปในภาพรวมของส่วนนี้ท่าทีของประเทศไทยในการเรียกร้องให้กัมพูชาประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียด สามารถอธิบายได้ในฐานะความพยายามในการปกป้องอธิปไตย ควบคู่ไปกับการแสวงหาหนทางลดความรุนแรงและเปิดประตูสู่การแก้ไขปัญหาอย่างสันติ แม้สถานการณ์จะมีความซับซ้อนและอ่อนไหว แต่การยึดหลักเหตุผลความอดทนและความปรารถนาดีต่อชีวิตของประชาชนทั้งสองฝ่าย ยังคงเป็นแนวทางที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า ซึ่งสามารถนำไปสู่ความเข้าใจและความร่วมมือในระยะยาวได้